สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มีของที่หลากหลายอยากจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับแต่ว่าเนื้อหาหลักของผมในวันนี้จะพูดถึงเบี้ยแก้ของหลวงปู่ศิลานะแล้วก็จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับมีดหมอของหลวงหลวงพ่อหงนะครับหรือว่าหลวงปู่หงที่หลายคนเอ่ยขานกันนะครับรวมถึงวันนี้มีดหมอของหลวงพ่อคูณก็มีให้บริการนะครับหรือแม้กระทั่งมีดหมอหลวงพ่อเงินที่เหลือเล่มเดียวนะครับที่วันนี้อยากจะมาพูดคุยให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นนะตามรายการเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะอธิบายไปทีละขั้นทีละตอนนะครับเดี๋ยวเปิดสัก สองสาม รายการที่เป็นมีดก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยเข้าสู่เบี้ยแก้ของหลวงปู่ศิลานะครับหรือหลวงพ่อศิลาที่หลายคนเรียกขานกันนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังด้วยว่าประมาณไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับถ้าท่านใดสนใจวันนี้ครับคุณผู้ชมเบอร์โทรตรงนู้นเลยครับ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ครับ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับผมนะอ่ะเริ่มจากเบาๆก่อนแล้วกันนะ ผมมี มีดหมอที่มาที่ไปไม่ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ได้มาจากชาวบ้านเหมือนเคยนะเป็นงานทางเหนือนะครับนะงานแบบสไตล์ล้านนานะครับคุณผู้ชมนะงานสไตล์ล้านนานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ชนชนชนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปรับไฟนิดนึงนะปรับไฟปรับกล้องนิดนึง อ่ะโอเคครับคุณผู้ชม นะ เป็นงานแบบสไตล์ล้านนานะครับก็คือจะเป็นตัว ตะกรุดสามดอกเหมือนที่ผมเคยเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนะ คือฝักเนี่ยจะเป็นฝักไม้แหนเดิมนะครับคุณผู้ชมได้มา อ่าประมาณหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยนะได้มาประมาณหนึ่งก็ใช้เวลา ที่ไม่ค่อยได้ออกคลิปวิดีโอเนี่ยก็เก็บสะสมไว้พอมีหลายเล่มปั๊บก็ออกทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าออกกระยากกระหย่อนออกทีละเล่มนะสองเล่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาบ่นกันว่า ว่าได้ไม่ครบถ้วนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองดูจากตัวนี้แล้วกันคุณผู้ชมนะสองตัวนี้แต่ละตัวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเป็นการผ่านการใช้งานมาแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะมีตำหนิบ้างอะไรบ้างนะครับอย่างตรงนี้อาจจะมีแบบบุบบ้างเพราะว่าคนเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับผมเป็นพรานนะครับหากินกับป่าเดินขึ้นเขาบ่อยๆครับพกไปที่เอวแล้วก็ไม่ค่อยระมัดระวังนะครับก็จะบุบนิดนึงนะครับ นะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเล่มไหนของชาวบ้านนะครับเนี่ยนะ นะสองอันบนเนี่ยไม่แน่ใจอันไหนนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะได้มาจากแผงพระนะครับ นะก็ที่มาที่ไปแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปนั่งไล่ดูให้อีกทีนะอ่ะอันนี้เอาอันที่ผ่านก็พกแล้วกันนะครับ คือแน่นอนในสมัยทางเมื่อก่อนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนะ ชาววัยรุ่นนะหรือว่าชาวบ้านในสมัยก่อนเนี่ยเขาเวลาขึ้นไปบนเขาเขาจะพกพาไปใช่ไหมเพราะว่าเขาอยากจะได้ของที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจคุณก็รู้อยู่ว่าบนป่าบนเขาค่อนข้างแรงนะครับตัวนี้ก็จะแน่นนิดนึงนะ อ่ะคุณผู้ชมนี่นะครับ นี่จะเป็นแบบตะกรุดสามดอกนะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นะซึ่งเล่มนี้เนี่ยแต่เดิมทีนะครับก็เป็นชาวบ้านที่หากินนะครับกับป่ากับเขานะครับ ก็มีอาชีพแบบดักสัตว์เล็กนะครับอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ หาพืชนะครับมากินนะครับผมนะแต่ว่าเขาก็พกพาสิ่งนี้เข้าไปด้วยนะครับนะแต่แบบทำกิจการต่างๆของเขาถูกกฎหมายนะนะครับ ไม่ใช่ภูเขาใหญ่ที่แบบเดินไปลึกๆอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนะก็เป็นเขาที่เปิดแล้วนะครับเปิดให้ชาวบ้านทำมาหากินได้นะครับ นี่ด้านหลังจะต่อตะกรุดสามดอกนะครับไซส์ขนาดเก้านิ้วนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ เนาะแต่ว่าจะมีปัญหาคือตรงนี้แต่เนี่ยบุบนิดนึงนะครับ แต่ไม่รู้ของสำนักไหนนะนะครับผมก็พยายามจะหาเท่าที่เป็นไปได้ นะฮะเท่าที่เป็นไปได้ให้คุณผู้ชมได้เอามาดูแลกันนะครับบูชากันเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ที่แบบที่มาที่ไปชัดเจนเนี่ยก็ก็ไม่มีปัญหานะครับติดต่อผมได้นะเดี๋ยวผมจะไปติดต่อมาให้นะครับแต่ว่าราคาก็อาจจะขึ้นไปที่ หกพัน บวกๆขึ้นไปนะครับ นะแต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยเก้าร้อยบาทก็เป็นเจ้าของได้นะครับคุณผู้ชมเล่มนี้นะครับก็บูชากันได้ที่เก้าร้อยบาทนะมีสามเล่มนะครับคุณผู้ชมอ่ะ เราเคยพูดถึงไปแล้วเนาะผมเคยให้รายละเอียดไปแล้วแต่ว่าแต่ละเล่มตรงนี้เนี่ยก็จะมีตำหนิแตกต่างกันอย่างเช่นตรงนี้นะครับเนี่ยชักเข้าชักออกบ่อยก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ มีตำหนิแตกต่างกันตรงนี้ก็จะบุบตรงคอมีดนิดนึงนะครับไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับ นะเป็นงานตัวเก่านะครับก็ เล่มละเก้าร้อยนะครับติดต่อคุณแม่ได้ นะแล้วก็จะมี เดี๋ยวขึ้นอีกสักเล่มสองเล่มนะครับนะ อันนี้เป็นมีดหมอของหลวงพ่อเงินนะครับนะ ที่การันตีว่าของแท้นะครับอันนี้เป็นรุ่นบรมครูครับเลขโค้ดหนึ่งศูนย์ศูนย์หกนะครับนะใบมีดเป็นการเลเซอร์ขึ้นมานะรุ่นเสมาเต็มใบอันนี้รับประกันแท้ให้นะครับนะเพราะปลุกเสกปีหกหกแล้วก็พระอาจารย์แจ้ก็ร่วมงานปลุกเสกด้วยตอนนี้ที่ร้านของเราเหลืออยู่หนึ่งเล่มนะถ้วนๆแล้วก็ยังไม่ได้หามาอีกนะครับนะอีกสักพักใหญ่แหละกว่าจะเข้ามาอีกรอบนะแต่ถามว่าหาหามาได้อีกไหมก็ก็เดี๋ยวจะหามาให้ได้อีกนะครับ นะก็จะหามาให้ได้อีกนะสำหรับเล่มนี้นะครับ อ่าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับที่คุณแม่เลยนะครับ เหลือเล่มเดียวนะครับผมอ่ะ ประมาณนึงเนาะแล้วก็สายใต้ สายใต้ที่มาที่ไปไม่ชัดเจนนะครับนี่ไปรวบรวมมาแล้ว นะครับผมนี่อันนี้ก็ติดต่อคุณแม่ได้ แต่จะคนละรุ่นกันนะครับ อันเนี้ยจะเป็นรุ่นที่เขาใช้งานมาเหมือนกันนะครับอันเนี้ยมันเป็นปีใหม่หน่อยนะครับถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นปีหกหนึ่งนะครับเล่มนี้นะครับฝั่งนึงจะเป็นองค์ฤาษีนารอดนะครับมีการใช้งานมาแล้วนะแต่อย่างที่บอกไปวัตถุมงคลเนี่ยถ้าบูชาต่อจากคนที่เขาเอามาปล่อยต่างๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็จะมีริ้วรอยนิดนึงนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆก็สบายใจได้นะครับว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีการปลุกเสกแล้วนะครับเนี่ยนะ เป็นด้ามไม้ เก้าร้อย เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สายขาวอ้อตัว สองพันห้าร้อย นะครับติดต่อได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองไปหามาอีกทีแต่ว่าตอนนี้ที่ร้านไม่มีแล้วจะมีแค่ที่ติดจองไว้นะครับพี่เขาจองไว้นะไม่ว่ากันนะครับจองไว้นานแล้วนะครับแต่ว่าพี่เขายังไม่พร้อมเราก็ไม่เป็นไรนะครับเขาก็ยัง confirm อยู่ว่าจะเอาก็ไม่มีปัญหานะครับผมเดี๋ยวผมจองไว้ให้นะแต่ว่าตัวนี้เก้าร้อยนะครับใครจะรับติดต่อได้เลยนะครับจากคนละรุ่นกับตัวที่แล้วนะครับรุ่นที่แล้วเนี่ยจะเป็นองค์ฤาษีที่แบบองค์ใหญ่ๆมาถึงนี่เลยนะ นะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นองค์เล็กแต่ว่าจะใส่มาพระคาถากำกับมาอีกทีนะครับพร้อมกับยันพยันนะครับนะโมพุทธายะด้วยนะครับผมนะคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ นะเล่มนี้จบที่เก้าร้อยนะครับถ้าใครจะรับผมมีให้ห้าเล่มนะมีห้าเล่ม นะครับผมอ่ะโอเคผมไปไวๆเพราะว่าผมอยากจะคุยในเนื้อหาที่ประเด็นของวันนี้ก็คือจะเป็นเบี้ยแก้นะครับ ของ อ่า ต้องเรียกว่าเป็นของจะเรียกว่าหลวงพ่อก็คงจะอย่างนั้นเราเรียกหลวงปู่แล้วเนาะต้องเรียกหลวงปู่นะครับหลวงปู่ศิลานะฮะสิริจันโทนะครับ ท่านอยู่ที่สำนักสงฆ์ธรรมอุทยานนะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคุณผู้ชมอ่ะผมให้ดูก่อนนะครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นรุ่นเบี้ยแก้จนนะครับนะไม่ใช่รุ่นเบี้ยที่เป็น ที่แบบฮิตๆของท่านถ้าเป็นรุ่นที่ฮิตๆเลยเนี่ยจะเป็นรุ่นปีหกสี่นะครับซึ่งผมเดี๋ยวผมหาภาพให้ดูนะปีหกสี่ นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมหาภาพให้ดูอ่ะนี่นี่นี่คุณผู้ชม เนี่ยรุ่นอดิเรกปราบมารใครมีรุ่นนี้เนี่ยโอ้โหผม ผมว่าสุดยอดเลยนะนะครับนี่รุ่นรุ่นจะเป็นแบบเบี้ยแก้นะครับรุ่นแรกของท่านนะครับปีหกสี่นะครับรุ่นอดิเรกปราบมารจะมีอยู่ไม่กี่รุ่นนะนับได้เลยของหลวงพ่อท่านนะครับผมหลวงปู่ท่านเนี่ยนะ นะอันนี้จะมีไม่กี่รุ่นเดี๋ยวผมตามหาก่อนจะตามหาได้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับนะฮะ เดี๋ยวผมขอตามหาก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไปลองไปติดต่อกับคนที่มีจริงๆแล้วเนี่ยก็เรียกราคาผมสูงเหลือเกินนะผมก็เลยไม่เอาไม่ไหวไม่สู้นะเรียกผมสูงไม่พอถ้าเกิดว่าผมมาปล่อยเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกก็เลยคิดว่ายังไม่เหมาะสมนะเดี๋ยวผมหาจังหวะที่เหมาะสมให้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมอ่ะทีเนี้ยผมจะให้ความรู้เพิ่มเติมสำหรับคนที่ยังไม่ทราบว่าเฮ้ยอาจารย์อ๋อครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆผมไม่รู้เลยว่าเบี้ยแก้เนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับ คือเบี้ยแก้ ตามตำรับตำราในสมัยก่อนโบราณเขาพูดคุยกันนะครับเขาเล่าขานสืบต่อกันมานะเขาบอกว่านี่คือสิ่งมงคลที่ใช้ในการแก้ ในสมมุติว่า เอ่อเรารู้สึกไม่ดีเรารู้สึกว่าช่วงนี้ดวงเราก็ไม่ดีนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับถ้าเกิดเรามีครอบครองนะจะแก้ไขในส่วนที่แย่เนี่ยนะครับให้เบาบางลงส่วนที่เบาบางก็หายนะครับกลับกลายเป็นดีนะครับก็คือเป็นการแก้นั่นแหละซึ่งแต่เดิมทีเนี่ยนะครับผมบริเวณหอยด้านในเนี่ยครับผมจะเป็นหอยเบี้ยนะครับที่เรียกว่าหอยเบี้ยจันทร์ซึ่งก็จะมีตามทะเลนะครับคุณผู้ชมแล้วในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเป็นเอาหอยเบี้ยเนี่ยมาให้ ชาวบ้านเนี่ยใช้แทนเป็นเงินถูกไหมครับแล้วเวลาที่เขาไปบนบานศาลกล่าวเขาก็จะเอาเบี้ยแก้เนี่ยไปเป็นของที่ใช้ในการบนบานศาลกล่าวเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าเป็นเบี้ยแก้บน นะเป็นเบี้ยแก้บนแล้วที่เด็ดกว่านั้นก็คือในเบี้ยแก้นะครับ เขาจะมีพุทธคุณที่กันคุณไสย ค่อนข้างรุนแรงนะนะกันคุณไสยได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับสำหรับเบี้ยแก้ นะวิธีการปลุกเสกขึ้นมาก็เขาเรียกว่า amazing เหมือนกันนะครับนี่ภาษาสมัยใหม่ก็คือแบบ amazing เหมือนกันนะอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เริ่มจากสิ่งแรกก่อนเลยนะครับเบี้ยแก้เนี่ยคุณผู้ชม จะเริ่มมาจากที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่าเป็นหอยนะครับซึ่งหน้าตาจะประมาณนี้แล้วถ้าเกิดว่าเขาจะนับก็คือตาม หอยนะครับผมตรงปากหอยเนี่ยจะต้องมีทั้งหมดสามสิบสองหยักนะครับ สามสิบสองหยักเพื่ออะไรเพราะว่าร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบสองอวัยวะถูกไหมครับเขาจะนับทั้งหมดสามสิบสองหยักตรงนี้นะเอามาเพื่อ อ่าถ้าหอยไม่สามสิบสองก็ไม่ได้นะนะเขาถือว่าไม่ตรงตามตำรับตำรานะครับเขาจะต้องนับก่อนนะครับเมื่อปากหอยมีสามสิบสองแล้วเขาถึงจะโอเคนี่คือกระบวนการแรกอ่าเราผ่านนะครับนี่ ผ่านก็จะได้เป็นตัวหอยมาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะครับผมพอได้หอยแล้วเนี่ยคุณผู้ชม อ่าเขาจะทำพิธีก็คือจะใช้ปลอดนะครับ ปลอดเนี่ยเป็นสารชนิดหนึ่งที่สมัยก่อนเนี่ยหาค่อนข้างยากและตามความเชื่อคือปลอดจะอยู่ไม่นิ่ง เมื่อปลอดอยู่ไม่นิ่งนะครับต้องเป็นปลอดตามธรรมชาตินะครับไม่ใช่ว่าปลอดสังเคราะห์แบบนี้นะอันนี้เขาเรียกปลอดสังเคราะห์อะไรผมให้ดูนะ เนี่ยแต่อันนี้เขาเรียกว่าปลอดสังเคราะห์ นะจากแลบวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้ปลอดแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับผมเขาจะใช้อีกกรรมวิธีหนึ่งก็คือจะเป็นการดักปลอดนะครับ การดักปลอดเนี่ยก็จะทำได้ต้องเป็นผู้ที่ มีวิชาอาคมเท่านั้นเนี่ยลักษณะก็จะคล้ายแบบนี้นะครับนี่คือการดักปลอด ก็จะเอาเครื่องมือมาวางไว้ตั้งทานน้ำ นะเมื่อปลอดเข้ามาปั๊บนะครับผมก็ต้องไปทำพิธีการล้างพิษก่อนนะล้างพิษปลอดพอล้างทุกอย่างเสร็จสับปั๊บเนี่ยก็จะได้ปลอดมานะครับซึ่งปลอดเนี่ยจะถูกยัดเข้าไปในเบี้ยแก้นะครับ ซึ่งตามพุทธคุณของปลอดนะครับคือเขาจะค่อนข้างคล้ายๆกับเหล็กไหลนะครับแต่ว่าถ้าตามตำราเมื่อก่อนเนี่ยเหล็กไหลเขาจะมีพุทธคุณที่สูงกว่าแต่ปลอดนี่คือก็จะใกล้เคียงกันเช่นกันนะครับใช้การไหลของปลอดนะครับจะไม่มีการกรอกนะเขาถ้าเกิดว่าเป็นครูบาอาจารย์เก่งๆเนี่ยเขาจะท่องคาถานะครับเขาเรียกว่าอาราธนาจิตนะครับบังคับให้ปลอดไหลเข้าไปด้านในนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการกรอกไปเนี่ยเขาจะไม่ทำกันแบบนั้นนะครับผมนะแต่ว่าสมัยนี้ถามว่าอาจารย์อ๋อครับเขายังใส่ปลอดอยู่ไหมสมัยนี้เขาไม่ค่อยทำนะครับผมเขาไม่ค่อยใส่ปลอดครับแต่ว่าจะใส่เป็นผงมงคลแทนนะครับหรือว่าเป็นวัตถุมงคลเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าตามตามที่เขาใส่ตามกั่นมีดก็ได้นะครับผมหรือว่าวัตถุมงคลอื่นๆก็ได้ยัดเข้าไปในหอยเบี้ยเสร็จแล้วปั๊บยัดแล้วยังไงต่อมีหอยเบี้ยแล้วมีปลอดแล้วมีวัตถุมงคลแล้วทำไงต่อ เขาจะใช้ แมลงชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ในตระกูลของผึ้งนะครับที่เรียกว่าชันนรงค์นะครับเป็นยังไงอะโอ้ตายแล้วเหมือนเหมือนมาเรียนสาระยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนวันนี้มาเปิดคอร์สเรียนยังไงก็ไม่รู้อะแต่ก็ต้องอธิบายนะครับอันนี้เขาเรียกว่าชันนรงค์ครับ ชันนรงค์หรือว่า เป็นแมลงตระกูลผึ้งชนิดหนึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยชันโรงนะครับผมเขาจะอาศัยอยู่ตามแบบ ผนังผนังพวกโบสถ์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะจะเกาะอยู่ตามผนังโบสถ์ผนังแบบตามซอกด้านบนคุณเคยเห็นไหมเวลาผึ้งไปเกาะอะไรประมาณนั้นน่ะนะซึ่งชันโรงอ่ะก็จะไปเกาะตรงนั้นนะครับแล้วชันโรงเนี่ยจะมีสองประเภทคือแบบที่อยู่บนต้นไม้ตามโบสถ์กับอีกแบบหนึ่งคืออยู่ใต้ดินซึ่งเวลาเขามาทำแบบนี้นะครับพอเอามวลสารเข้าไปปั๊บเขาจะไปเอาชันโรงที่อยู่ใต้ดินมาอุดนะครับเพราะชันโรงที่อยู่ใต้ดินเนี่ยค่อนข้างเป็นสัตว์อาถรรพ์ สัตว์อาถรรพ์ก็คือ ถ้าชาวบ้านสมัยก่อนบอกว่าถ้าชันโรงเนี่ยไปอาศัยอยู่ตรงไหนก็ตามแต่ไปอยู่ตามใต้โบสถ์ใต้วัดใต้อะไรจะไม่เคยเกิดเหตุไฟไหม้หรือแม้กระทั่งอยู่ที่ป่าก็เช่นกันนะครับ จะไม่เคยเกิดเหตุไฟไหม้เลยหากว่าจะมีชันโรงเข้าไปอยู่ตรงใต้นั้นนะครับผม นะฮะแล้วก็ทุกอย่างมารวมกันก็จะกลายเป็นเบี้ยแก้นะครับผมนี่นะ ห้อยเหมือนเปิด <laughs> เหมือนเปิดคอร์สเรียนยังไงก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมอธิบายให้ฟังแบบนี้นะเพราะฉะนั้นจะเป็นพุทธคุณของเบี้ยแก้นะครับเขานิยมเอามาแก้ในช่วงที่ดวงตกกันนะครับผมและเนี่ยจะเป็นรุ่นแก้จนนะครับคุณผู้ชมรุ่นแก้จนของหลวงปู่ศิลาหรือว่าหลวงพ่อศิลาเนี่ยครับผมเขาจะทำออกมาเพื่อให้คนที่แบบค้าขายโดยเฉพาะแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นรุ่นอดิเรกปราบมารเนี่ยคุณผู้ชมเอ้ยถ้าใครได้นะครับผมอันนั้นคือยอดเยี่ยมเดี๋ยวหามาให้เดี๋ยวจะหามาให้นะครับนะรุ่นอดิเรกปราบมารเดี๋ยวจะหามาให้ นะครับผมแล้วเบี้ยแก้อันนี้นะครับคุณผู้ชมมีการจัดสร้างที่จำนวนจำกัดนะนะครับผมแล้วผมก็ขออนุญาตปล่อยที่สี่เก้าเก้านะครับหลายคนบอกโอ้อาจารย์แพงจังเลยนะอาจารย์โอ้โหที่อื่นก็เห็นก็ ก็มีสองเก้าเก้านะครับมีสามห้าศูนย์นะครับมีสี่ถ้วนก็มีแต่ผมสี่เก้าเก้าก็คุณระวังให้ดีๆนะครับถ้าไปเจอที่เขาทำขึ้นมาย่านดังแห่งหนึ่ง ในประเทศไทยที่เขามีทำกันเยอะๆนะครับ อันนั้นก็ระวังด้วยนะครับแต่ถามว่าได้ไหมบูชาอย่างนั้นได้ไหมได้ครับทุกอย่างอยู่ที่ใจครับ ทุกอย่างอยู่ที่ใจครับอาราธนาได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะได้ของที่มั่นใจมั่นใจหน่อยก็ก็ มีให้บริการอยู่แค่ห้าชิ้นเท่านั้นนะครับณวันนี้ณตอนนี้ นะครับผมแต่เป็นรุ่นที่ไม่ฮิตนะเดี๋ยวรุ่นฮิตรอสักครู่หนึ่งนะครับยังไงเดี๋ยวผมพยายามเจาะเข้าไปนะครับไปพูดคุยแล้วก็ไปนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับรุ่นที่เป็นอดิเรกปราบมารอันนั้นคือการันตีแท้ให้เลยนะฮะอันนั้นนะอดิเรกปราบมารเนี่ยผมการันตีให้เลยนะเดี๋ยวรอสักครู่ถ้าได้มาจากผมเนี่ยถ้าผมการันตีให้มั่นใจได้นะครับสำหรับอดิเรกปราบมาร นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผมอ่ะส่วนใครจะรับนี่นะครับผมสี่เก้าเก้านะครับมีอยู่ห้าชิ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวแถมด้ายสายสิญจน์ไปให้ด้วยครับจะเป็นด้ายสายสิญจน์ที่อยู่ในพิธีวันนั้นแหละนะครับนะ มีไหมเนี่ยอ่ะเนี่ยนะครับผม นะเขาจะเป็นชุดมาให้อยู่แล้วนะครับ เป็นชุดเขาเป็นชุดมาให้อยู่แล้วแหละไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมหรอกนะครับมันมาเป็นชุดอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะแขวนเอวหรือว่าร้อยเอ่อสอดเป็นที่คอก็ได้นะครับนะร้อยเป็นสร้อยคอก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับผม เก็บไว้ในกระเป๋าก็ได้นะนะครับเบี้ยแก้ พกติดรถไปก็ได้นะครับอ่ะ ก็สี่เก้าเก้านะครับผม อ่ะโอเคครับมีอยู่ห้าชิ้นนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นไม่โอเคมีแบบเบาๆให้ครับคุณผู้ชม นะกำไรข้อมือเหล็กน้ำพีนะครับนี่ นะครับผมนี่นะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเส้นละหนึ่งร้อยใช่ไหม นะครับเป็นเหล็กน้ำพีนะครับอันนี้จากทองแสนขันอุตรดิตถ์ครับจะเป็นแร่เหล็กน้ำพีถลุงมาแล้วก็มาขึ้นรูปนะครับคุณผู้ชม นะครับเหลืออยู่ประมาณสัก สองสาม เส้นนะฮะหรือถ้าเกิดว่าอยากได้แบบ งามหยดย้อยขึ้นมาอีกหน่อยนึง ก็แบบนี้ครับจะเป็นเชือกถักด้วยครับเหล็กน้ำพีนะเป็นก้อนเลยอันนี้ยังไม่ถลุงนะครับอันนี้จะเป็นไหลนะครับว่าแต่อันนี้มัน มันเป็นรอยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แหมขนขนแมวนะฮะ ขนแมวรอยขนแมวนะครับ นะ สามร้อยห้าสิบนะครับส่งฟรีนะครับมีเส้นเดียวละอันนี้ละเส้นเดียว นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้มีดหมอของ หลวงปู่หงนะครับหรือว่าหลวงพ่อหงเนี่ย มีหลายคนถามในเรื่องของ อักขระบนฝักนะครับผมจะขยายความเพิ่มเติม อบอกก่อนนะครับว่าติดจองหมดแล้วทุกเล่มนะครับผมไม่มีแล้วตอนนี้ แต่ว่าจะมาเล่าสู่กันฟังส่วนใครอยากจะจอง อเป็นคิวถัดไปก็บอกผมได้นะบอกผมได้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมหาได้อะไรยังไงเดี๋ยวผมจะโทรติดต่อกลับไปเป็นท่านแรกๆนะครับถ้าถ้าจะจองก็รีบจองนะครับผมนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าส่งฟรีครับอ่ะทีนี้ผมจะพูดคุยถึงตรงนี้ครับคุณผู้ชม อ่าเห็นด้านบนนี้ไหมครับเนี่ยครับ เห็นด้านบนนี้ไหมครับต้องต้องอ่านแบบนี้นะคุณผู้ชมครับต้องดูแบบนี้นะ ที่ถูกต้องคือต้องดูแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะต่อคำว่านะเมตินะครับ นะเมติเห็นไหมครับนะเมติตรงฝักก็จะเป็นเช่นกันนะครับผมนะ เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะ นะเมติเช่นกัน เนี่ยนะ ถามว่าทำไมต้องตอกแบบนี้นะเมติเนี่ยคือเป็นคาถาประจำตัวนะครับ ของ หลวงปู่หงนะครับพรหมปัญโยนะครับเป็นคาถาประจำตัวเลยครับซึ่งมีความหมายว่ายอดน้ำนมของพระแม่ธรณีครับคุณผู้ชม ยอดน้ำนมแห่งเขาเรียกว่ายอดน้ำนมของพระแม่ธรณีครับเป็นเทพที่มีความผูกพันกับหลวงปู่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะก็เลยกลายเป็นคาถาประจำตัวของท่านซึ่งท่านก็บูชากันแน่นอนครับว่าถ้าเห็นคาถาแบบนี้อยู่บน มีดหมอของหลวงปู่หงเนี่ยนะครับผมจะเป็นคาถามหานิยมนะครับที่ เทวดารักนะครับอันนี้คือไม่ใช่ว่าให้มนุษย์หลงรักนะซึ่งมนุษย์ก็มีก็มีส่วนเช่นกันแต่ตรงนี้จะเป็น ยันมหานิยมให้กับเทวดารักนะครับเมื่อเทวดารักแล้วเนี่ยจะคุ้มครองนะครับเวลาที่ขอพรเนี่ยนะครับผมจะขอพรได้เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแหมกล้องไม่โฟกัส เวลาที่ขอพรได้เนี่ยจะขอพรได้อย่างสมใจหมาย นะอย่างสมใจหมาย นะขอพรแล้วเทวดาเขารับรู้เทวดาท่านรับรู้นะครับผมแล้วที่ตรงฝักนะครับอย่าลืมด้วยนะครับผมจะมีการจานแบบนี้ลักษณะคล้ายๆกับมีดหมอของ หลวงพ่อคูณนะครับจะมีการจานเช่นกันนะครับผมนะ ก็ดูให้ดีๆด้วยนะครับด้ามและฝักเนี่ยจะเป็นกระดูกนะครับคุณผู้ชมนะขึ้นรูปขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเท่าที่เห็นจะมีแค่เล่มที่ตอกเท่านั้นนะครับ เป็นการตอกเท่านั้นนะนะเสมาเต็มใบนะครับคุณผู้ชม แบบนี้ครับเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมอธิบายให้ฟังนะมีหลายคนถามว่าตรงนี้คืออะไรผมอธิบายให้ฟังแล้วนะครับอธิบายให้ฟังแล้วส่วนใบมีดเนี่ย อ่ะชัดๆนะเป็นการตอกเท่านั้นนะครับ เป็นการตอกเท่านั้นนะครับแบบนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะครับหมดแล้ว ถ้าจะจองก็บอกแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตามหาให้ถ้าหาได้จะรีบโทรหานะครับผมแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะที่เป็นของหลวงพ่อคูณนะครับอันนี้ยังพอมีให้ บริการอยู่นะครับหลวงพ่อคูณใช่ไหมคงไม่ใช่หลวงปู่หงใช่ไหม <laughs> แม่เอามาวางให้นี่คือไม่ใช่เอาอันที่ติดจองมาวางนะนะครับอ่ะ คุณผู้ชมดูครับ ถ้าเป็นเนื้อกระดูกนะครับถ้าเป็นเนื้อแบบนี้นะครับผมมันจะไม่ฉ่ำแบบกระด้าง คุณดูเอานะฮะ เนี่ยฮะมันจะไม่ฉ่ำเหมือนกระด้างนะเมื่อก่อนเคยเคยโดนเหมือนกันนะครับเห็นผมอย่างนี้ผมก็โดนเหมือนกันนะนะครับโดนโดนของเอ่อแบบเก๊ๆแบบโรยถ้วยมาเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าตอนนั้นก็คือมีพระท่านบิณฑบาตไปแล้วผมก็ให้ท่านไปนะครับ คือมาถึงปั๊บรู้เลยเรซินเลยครับนะรู้ว่าเป็นงานเรซินมาเลย นะแต่อันนี้จะเป็นงานกระดูกขึ้นรูปขึ้นมานะครับคุณผู้ชมนะ นะจะเป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ซะเป็นหลักนะครับจะเป็นนะโมพุทธายะนะครับผมนะก็จะมีรอยจานตรงนี้ เช่นกันนะครับผมอ่ะดูนะครับ กล้องไม่โฟกัสอีกนี่นะครับจะเป็นฉ่ำๆแบบนี้ อ่ะ นะตอกมือแบบนี้นะครับผม นะ คูณเงินคูณทองนะครับเสมาเต็มใบนะครับ นะอ่ะมีให้บริการนะครับคุณผู้ชม อ่ะ อ่า เมื่อย <laughs> นะ เก้าร้อยห้าสิบนะใช่ไหมส่งฟรีนะคุณผู้ชม นะ เท่าเดิมเท่าเดิมครับถ้าผมบอกราคา ถูกไปยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> น่าจะใช่น่าจะใช่นะนะครับน่าจะใช่นะว่าเก้าร้อยห้าสิบนะครับผม นะ อ่ะคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้เนาะแล้วมีอะไรอีกอ่ะผมเหลือรุ่น อ่า เป็นราชาพยัคฆ์ครับเหลือห้าองค์สุดท้ายครับใครจะรับผมขอพันเดียวแล้วกันครับสุดท้ายแล้วชุดนี้ นะเหลืออยู่ห้าองค์นะครับเป็นของหลวงพ่อพัดนะครับผมการันตีแท้นะรับประกันแท้ไปลุ้นเอานะครับนะ เหลือห้าองค์สุดท้ายใครจะรับเอาพันหนึ่งครับมาวัดใจกันนะครับว่าพี่กับผม นะใครจะใจถึงก็กัน ห้าองค์พันนะครับคุณผู้ชมนะคุ้มค่าแน่นอน นะสุดท้ายละอ่ะ แล้วก็ จะมีมีดหมอนะครับอันนี้จะเป็นของ หลวงปู่หมุนนะครับอันนี้ผมก็เชียร์เหลือเกินนะเชียร์เต็มที่ นะเชียร์เต็มที่เลยอยากให้หมดแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะก็ใจชื้นขึ้นมาบ้างแล้วเพราะว่าพี่ๆก็มาอุดหนุนกันอยู่เรื่อย นะจะเป็นยันเกราะนะครับอีกยันจะเป็นยันห้าแถวนะครับเนื้อเงินยวงครับนะ เนื้อเงินยวง แบบเร่งด่วนเลยครับคุณผู้ชมนะใครจะรับนะครับคุณผู้ชม นะเอาไป สามห้าศูนย์ไปอ่ะผมเคลียร์เคลียร์เลยผมยอมเข้าเนื้อให้นะครับคุณผู้ชมสามห้าศูนย์ส่งฟรีด้วยนะ รับประกันแท้นะครับเนื้อเงินยวงนะนะครับเนื้อเงินยวงใครจะเอาตอนนี้รีบเลยนะครับเพราะว่าผมจะไม่นำเข้ามาแล้วนะ ถ้าเป็นงานแบบนี้ผมจะไม่นำเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าผมติดมือผมเยอะแล้วผมก็ไม่ไหวนะครับ แต่ผมเองก็จะเก็บไว้บูชาเหมือนกันนะ นะ อ่ะเอาไปสามห้าศูนย์วันนี้พี่ๆที่เคยได้ไปแล้วจะเอาอีกรอบนึงก็มานะครับนี่ นะรอบนี้ให้แบบสุดๆเลยนะครับผมเนื้อเงินยวงเนี่ยนะครับหลวงปู่หมุนนะครับนะ นะโมพุทธายะนะครับผมคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับอ่ะ ประมาณนี้เนาะมีอะไรที่ผมยังไม่ได้พูดอีกไหมเนี่ย ผมดูก่อน น่าจะครบถ้วนกระบวนการแล้วนะนะ ยี่สิบสามนาทีแล้วเนาะอ่ะโอเคครับก็เมื่อสักครู่นี้ก็เหมือนเปิดห้องเรียนไปให้แล้วนะ <laughs> ทำให้เหมือนเป็นการดูมีดที่เครียดเหลือเกินนะเหมือนนั่งเรียนในห้องเรียนยังไงก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะโอเคครับผมถ้าชื่นชอบก็ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะพอแล้วนะครับรู้สึกตึงเครียดเกินไปนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจัดงานต่างประเทศให้คอคลอไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยนึงจะมีงานเก่ามานะครับจะเป็นงานผมไปได้มีดควานช้างมาเดี๋ยวขอมาตรวจสอบนิดนึงแล้วกันไม่รู้ว่าจะโดนหรือไม่โดนยังไงเดี๋ยวต้องดูอีกทีเพราะว่าอันนี้คือเช่าบูชาผ่านแบบ ลานประมูลมานะเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีว่ามันโอเคไหมแต่ว่าลานประมูลเนี่ยเขาก็กันกองมาให้แล้วนะครับ นะเราต้องมาดูอีกทีเช็คความพร้อมนะครับมาดูอายุเหล็กมาดูที่ว่าเป็นยังไงบ้างเป็นมีดควานช้างนะ ครอบครองกันได้ครับราคาประมาณไม่ข้าม สองพัน นะครับเป็นงานเก่าด้วยเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าเป็นยังไงนะขอเช็คก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้มาเล่าให้ฟังว่ามันโอเคไหมนะส่วนตะขอสับช้างช่วงนี้หมดเอี่ยมเลยฮะคุณผู้ชมติดต่อไม่ได้เลยไม่มีของเลยนะครับใครที่ได้ไปแล้วยินดีด้วยครับผมขอบพระคุณมากๆที่อุดหนุนจากร้านเราไปนะแต่ว่าสบายใจได้นะครับอันไหนผมการันตีให้รับประกันให้ก็อุ่นใจได้เลยครับนะเพราะว่าผมหากินตรงนี้ผมหากินด้วยความสุจริตนะครับนะไม่รู้ล่ะว่าคุณจะเชื่อผมได้ไหมไม่รู้ว่าคุณจะเอารับประกันได้ไหมแต่ความจริงใจของผมอะผมเชื่อว่าหลายคนรับรู้ได้นะครับผมโอเคครับไปละบ๊ายบายถ้าเกิดวันนี้ผมพูดอะไรไปทำให้ทุกท่านไม่สบายใจก็ผมกราบขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะครับอยากให้สนุกเฉยๆครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ